ต่อจากนี้ไปเป็นการแสดงธรรมก่อนฉันเรื่อง การปฏิบัติธรรมอยู่ที่ไหนโดยพ่อท่านโพธิรักษ์เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2532 ณ พุทธสถานสันติอโศก ขอเชิญท่านติดตามรับฟังได้ณ บัดนี้
เจริญธรรม สำนึกดีมีอภัยกัน ทั่วทั่วทั้งหลาย เมื่อวานนี้อาตมาได้เทศถึงเรื่องว่าการปฏิบัติธรรมนั้นปฏิบัติกันที่ไหน นะวันนี้ก็จะขยายความเพิ่มเติมอีกนะในเรื่องนี้ สรุปเมื่อวานนี้อาตมาได้เน้นแล้วว่าการปฏิบัติธรรมนั้นปฏิบัติธรรมที่ตัวเราเราอยู่ที่ไหนเราก็ปฏิบัติธรรมที่นั่น จะประกอบกรรมการงานจะมีอิริยาบถอย่างไรอยู่ก็ปฏิบัติธรรมได้ทุกอย่างนี่ตามทฤษฎีมรรคองค์8ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรา ทุกวันนี้เราใช้ไม่เป็นศาสนามันเพี้ยน ศาสนาพุทธนี่แหละมันเพี้ยนมันเลอะเทอะไปการปฏิบัติธรรมก็ไปเน้นเอาปฏิบัติธรรมต้องไปนั่งหลับหูหลับตาต้องไปหาสถานที่ บอกว่าเสนาสนะสปายะก็ไปบอกว่าจะต้องไปหาเลือกที่ที่มันเงียบเงียบที่มันสงบสงบ มันก็มีส่วนถูกนะแต่มันถูกไม่จริง สงบของเขาก็คือที่ที่ไม่มีผู้ไม่มีคน แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรที่มันเป็นเสียงโลกโลกอะไรมากมายเลยไม่รู้โลก นะ หนักเข้าหลับตา หลับหู ที่ว่าหลับหูเพราะไม่ได้เอาอะไรไปปิดนะ ตัดเสียงทางตาตัดเสียงทางหูตัดเสียงทางทวารทั้งหก นั่งหลับดับไปอย่างนั้นนะ ซึ่งเป็นลัทธิฤาษีลัทธิของ ไอ้เดรัจฉีอะไรที่เขาทำมาก่อนพระพุทธเจ้าจะอุบัติเยอะแยะไปเขาเรียนวิธีนี้ พระพุทธเจ้าเคยเรียนอาลานดาบสอุทกดาบส นะไปนั่งหลับตาทำฌานฌานแบบนี้ใครเขาก็รู้ นะฌานหรือสมาธิแบบนั่งหลับตานี่ใครก็รู้ก่อนพระพุทธเจ้าจะอุบัติมีมาก่อน สมัยพระพุทธเจ้าก็ยังมีอยู่และพระพุทธเจ้าก็เรียนรู้และพระพุทธเจ้าก็ให้พวกเราได้ฝึกหัดเหมือนกัน ฝึกหัดบ้างแต่ไม่ใช่ วิธีการ ของพุทธ ทั้งหมดหรือไม่ใช่วิธีการสำคัญของพุทธวิธีการสำคัญของพุทธนั้น มรรคองค์8หรือโพธิปักขิยธรรม37ถึงเราก็พูดกันซ้ำซากนะวันนี้จะไม่ขยายรายละเอียดพวกนี้นัก นั่นวิธีการของพุทธที่แท้จริงและปฏิบัติกันที่ไหนก็ได้ และจะอยู่ในกรุงในเมืองนี้ก็ได้โดยมีสปายะสี่จะขยายสปายะสี่ให้ฟังมากหน่อยสปายะสี่มีเสนาสนะสปายะมีบุคคลสปายะมีอาหารสปายะแล้วก็มีธรรมะสปายะสปายะเนี่ยมาเป็นภาษาไทยเราเรียกว่าสบาย ทีนี้สบายทุกวันนี้มันคำสบายเนี่ยมันเป็นเรื่องกิเลส สบายสบายตามใจเราชอบ ที่จริงใจไม่ใช่ใจหรอกกิเลสมันเป็นเจ้าเรือน สบายใจตามกิเลสของเรามันบงการ นั่นเอง เพราะกิเลสมันอยากจะเป็นยังไงมันอยากได้อะไรมันอยากเป็นยังไงมันก็เอาตามที่มันพอใจมันได้บำเรอสมใจมันก็เอา นั่นแหละคือเขาแปลว่าสบาย นี่ภาษาไทยมันเสียตรงนี้ ที่จริงคำว่าสบายมันไม่ใช่อย่างนั้น ภาษาบาลีสปายะแปลว่าเจริญหรือแปลว่าเกิดคุณค่าประโยชน์ ประกอบประโยชน์ประกอบคุณค่าสปายะเนี่ย แปลว่าประกอบประโยชน์หรือประกอบคุณค่าประกอบกำไรและต้องเป็นกำไรที่แท้จริงนะเป็นกำไรอริยะนะ เอาละคำว่ากำไรพูดแล้วไม่รู้เรื่อง พูดประโยชน์ดีกว่าพูดคุณค่าดีกว่า นะสัปปายะแปลว่าประกอบคุณค่าประกอบประโยชน์นั่นเรียกว่าสบาย มเสนาสนะสปายะก็คือสถานที่หรือสิ่งแวดล้อม ที่มันประกอบประโยชน์ประกอบคุณค่าได้ มาก อย่างพุทธสถานสันติอโศกนี่ประกอบประโยชน์ประกอบคุณค่าได้มาก ได้มาก เชื่อไหม ไม่เชื่อก็ได้ไม่เป็นไร ไม่เชื่อก็ไม่ว่า แต่ใครมาดูมาเห็นมาเข้าใจเถอะมาสัมผัสเถอะเป็นเสนาสนะเป็นสิ่งแวดล้อมมีทั้งที่อยู่ที่พักที่กินที่นอนที่ทำงาน อยู่ในนี้เสร็จ และในเสนาสนะสปายะนี่ประกอบไปด้วยบุคคล มีบุคคลที่เป็นสัตบุรุษมีบุคคลที่เป็น มิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดี มีทั้งสัตบุรุษมีทั้งบัณฑิต เราได้ เข้าใกล้บัณฑิต ดีไหม พระพุทธเจ้าตรัส ว่าเป็นมงคลอนุดม มีมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดี ดีไหม ดีเป็นทั้งสิ้นของพรหมจรรย์ มีบุคคลสปายะบุคคลคือคนดี ตั้งแต่กัลยาณชนไปจนกระทั่งถึงอริยชนจนกระทั่งถึงบัณฑิตจนกระทั่งถึงสัตบุรุษ มีคนอย่างนี้อยู่ คลุกคลีเกี่ยวข้องคนอย่างนี้ไม่เสีย พระพุทธเจ้าท่านสอนจงคบหาและคบคุณเข้านั่งใกล้เข้าเงี่ยโสตสดับ เข้ารับใช้ เข้าศึกษาปฏิบัติอบรมอย่าห่างครูอาจารย์ด้วยซ้ำเพราะการบรรยายทุกวันนี้บอกว่าอย่าคลุกคลีเกี่ยวข้องไม่ชัด ไม่คลุกคลีเกี่ยวข้องใคร คนพาล พาลแปลว่าคนโง่คนโง่คนอวิชชา คนขี้เกียจขี้คร้านคนที่มีทุจริตอกุศล อย่างนี้ถ้าเราอ่อนแอเราเข้าใกล้ไม่ได้ เพราะว่าเราเองเรา รู้เท่าทันเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นบุคคลจะพามีคุณค่ามีประโยชน์ หรือสัปปายะก็ต้องเป็นบุคคลที่เป็นสัตบุรุษเป็นบัณฑิตเป็นคนดีเป็นกัลยาณชนอย่างน้อยหรือเป็นอริยะ จะพาเราไปดีคลุกคลีเกี่ยวข้องไม่เสีย คำว่าไม่คลุกคลีเกี่ยวข้องจึงจะต้องรู้ว่าไม่คลุกคลีเกี่ยวข้องอะไร ถ้าไม่คลุกคลีเกี่ยวข้องแปลว่าไม่คลุกคลีเกี่ยวข้อง ถ้าไม่คลุกคลีเกี่ยวข้องอะไรก็ กลางๆไม่คลุกคลีเกี่ยวข้องอะไรเลยอยู่คนเดียว มันก็เลยเถิดสุดโต่ง มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่คลุกคลีเกี่ยวข้องอยู่แต่ผู้เดียว ไอ้คำว่าผู้เดียวนี่ก็ประหลาด อาตมาก็บอกไอ้อยู่แต่ผู้เดียวเนี่ยมันก็ค้านแย้งกับคำว่ามีมิตรดีสหายดีแล้ว หรือจะให้เขานั่งใกล้ เข้าหาคบสัตบุรุษเข้าหาสัตบุรุษเข้านั่งใกล้สัตบุรุษฟังสัจธรรม ซึ่งมีตั้งไม่รู้กี่สูตรกี่บทที่พระเจ้าท่านสอนให้คบสัตบุรุษให้อยู่ในประเทศ ปฏิเรปฏิเท ปฏิรูปเทสวาโส ให้รู้ในสถานที่ที่มันมีอะไรอะไรเป็นสิ่งแวดล้อมองค์ประกอบที่ดี ให้อยู่อย่างนั้นด้วยนะ แล้วอยู่อย่างนั้นไม่คลุกคลีได้ยังไงเสร็จแล้วก็แหว่งไป แต่เราต้องเข้าใจในรายละเอียดพวกนี้จะคบคุ้น จะคลุกคลีก็ต้องคบคุ้นคลุกคลีให้รู้ชัดเจนเลยว่าต้องคบคุ้นต้องคลุกคลีด้วยซ้ำ ที่จริงเอโกที่เขาแปลว่าอยู่แต่ผู้เดียวนี่เอโกเอกัสสะอะไรเนี่ย เอโกเอกีเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเอกะหรือเอโกเอกีเนี่ยไปแปลว่าผู้เดียวก็ได้ ผู้แปลว่าเป็นเลิศก็ได้ เป็นหนึ่งเด็ดเดี่ยวเป็นหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นกระทำให้สำเร็จเป็นเลิศ เอกะเอกีเอโกเอกัสสะอะไรเนี่ยพอทำได้สำเร็จได้โดยตนได้เป็นหนึ่งเป็นยอดอะไรก็ได้ เขาไม่แปลเขาไม่แปลอะไรก็แปลแต่อยู่แต่ผู้เดียวทำแต่ผู้เดียวบิณฑบาตแต่ผู้เดียวกินแต่ผู้เดียวโอ้ยทำไมมันอย่างนั้นก็ไม่รู้ กินก็กินผู้เดียวอยู่ก็อยู่ผู้เดียวเดินผู้เดียวไปผู้เดียวมาผู้เดียว ทำไมมันถึงอ้างว้างว้าเหวธรรมะของพระเจ้าเนี่ยอ้างว้างว้าเหวไหม อบอุ่นนะ ท่านตรัสว่า ศาสนาทั้งหมดเนี่ยมีมิตรดีสหายดีไหม มีใช่ไหมอ้าวถ้ามีอ้างว้างว้าเหวมันมาสอดคล้องกับไอ้มีมิตรดีสหายดีสิ่งแวดล้อมดีไหม ขัดแย้งแล้ว ถ้าหมายความว่าเราต้องมีมิตรดีสหายดีสิ่งแวดล้อมดีไม่อ้างว้างว้าเหวและคลุกคลีถูกต้องเป็นบัณฑิตเป็น สัตบุรุษเป็นกัลยาณชนหรือเป็นอริยชนมันไม่ขัดแย้งใช่ไหม มีมิตรได้ อบอุ่นได้ และก็ถูกต้องว่าคบบัณฑิตคบสัตบุรุษมีกัลยาณชนมีมิตรดีด้วยใช่ไหม เห็นไหมนี่รายละเอียดมันมีมาก ถ้าไปอธิบายกันแหว่งๆเลยมันจะอยู่คนเดียวกินคนเดียวนอนคนเดียวขี้คนเดียวเยี่ยวคนเดียวเอาละขี้คนเดียวเยี่ยวคนเดียวไม่ว่า คงไม่สนุกนะขี้กันหลายคนเยี่ยวกันหลายคนคงไม่สนุกนะ เอาในนั้นท่านบอกนะท่านบอกว่าเอี่ยวแค้นกวยค้าไปมาอะไรคนเดียวบิณฑบาตคนเดียวกินคนเดียวอะไรเขาไปแปลจากคำว่าเอโกเอกีภาษาบาลีเนี่ยว่าคนเดียว เสื้ออาตมาบอกว่าเป็นเลิศสิกินก็กินอย่างเป็นเลิศบิณฑบาตก็บิณฑบาตอย่างเป็นเลิศบิณฑบาตอย่างได้มรรคได้ผลบิณฑบาตได้อย่างเป็นเอกเป็นหนึ่ง ก็ทับศัพท์ก็เอกะเอกีนี่แหละเป็นหนึ่งสิ ไม่ได้หมายความว่าแต่ผู้เดียว อาตมาพยายามแย้งพยายามรู้บาลีเรียนบาลีนี่นั่งบาลี8ปริญญาอยู่นี่ปริญญา8ไม่ใช่8ปริญญา อยู่เนี่ย ก็แปลจังเลยเอกีเอโกเอกสาอะไรไม่รู้นี่กำลังเรียนบาลีกันถึงขั้นผันเนี่ยเนาะอะไรต่างๆนานาเนี่ยผันอาตมาก็ไม่ได้รู้ด้วยแล้วนี่ไม่ได้ฟังแว่วๆเท่านั้นเองก็ยังไม่รู้นะไม่รู้ว่าผันถูกไม่ถูก นะ แต่เขาก็ผันแล้วเขาก็แปลความหมายไปตามเรื่องตามราวเหล่านั้นนะซึ่งก็ต้องให้มันถูกบางทีไปแปลอยู่แต่ในความหมายอันเดียวว่าผู้เดียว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 ไปหมด ก็เจ๊งพอดีมันไม่ได้หมายความเท่านั้นนี่นะนิยามของคำว่าเอกะไม่ได้แปลว่าเท่านั้นนี่นะ ใช่ไหม นี่ปริญญารับรองนะ ไม่ได้แปลว่าไม่ได้หมายความว่าเลยความหมายหรือคำแปลหรือนิยามของมันไม่แค่นั้นเมื่อไหร่หรอกมันเป็นผู้เดียวที่ไหนอย่างเดียวหมดแล้วเป็นล่อผู้เดียวหมดเลยเลยกลายเป็นศาสนาอ้างว้างว่าเวแล้วขัดแย้งอย่างที่อาตมาว่า มิตรดีสหายดีให้คบบัณฑิตให้อะไรอะไรต่างๆเขานั่งไกลด้วยไม่ใช่ให้ห่างด้วยซ้ำก็ค้านแย้งหมดสิธรรมะพุทธเจ้าไม่ค้านแย้งกันนะสอดคล้อง เพราะฉะนั้นเราจะห่างคนชั่วห่างพาลใช่อย่าไปคลุกคลีเกี่ยวข้องกับพาลกับความชั่ว ถ้าจะนั่งกินข้าวบิณฑบาตหรือกินอาหารนี่นะ กินกับบัณฑิตมันจะไปเสียหายอะไร ดีที่บัณฑิตจะได้สอนนะ กินให้มันดีก็แล้วกันให้มันเป็นเอกะเอโกให้ได้ให้มันเป็นเลิศเป็นหนึ่งให้มันสำเร็จแต่กินก็อย่างเดียวว่ามีโภชเนมตัญญุตาชาคริยานุโยคะกินอย่างมีสังวรสำรวมกินกันอย่างไม่เป็นทาสกิเลสกินกันอย่างมีทั้ง ความประณีตประหยัดเรียบร้อยถูกต้องตามเสขียวัตรอะไรอีกต่างๆนานาโอ้มันก็ดีอะที่ อย่างนั้นเป็นเลิศเลยเป็นเอกเลยดี อย่าแต่บอกว่ากินแต่ผู้เดียวอยู่กินมันคนเดียว แหมอาตมาละซึ้งจริงๆเลยแปลกันเนี่ย เป็นไงฟังดีๆเป็นไง อาตมาดำน้ำพูดหรือเปล่า นะ เอาสัจธรรมมาพูดนะ เนี่ยยกตัวอย่างแม้แต่อธิบายเรื่องว่าไอ้บิณฑบาตแต่ผู้เดียวกินแต่ผู้เดียว อยู่แต่ผู้เดียวนอนแต่ผู้เดียวอะไรต่างๆนานา ไปหมดทำงานทำการอะไรก็จะแต่ผู้เดียว มันไม่ต้องผู้เดียวหรอกเอกะไม่ต้องแปลผู้เดียวอย่างเดียวเพราะงั้นบุคคลที่จะคลุกคลีเกี่ยวข้องนี่ก็ต้องรู้อย่างในนัยยะที่ว่านี่เพราะจะเป็นสปายะบุคคลจะเป็นสปายะมันต้องมีมิตรดีสหายดีมีสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดี นี่ขอยืนยันพระเจ้าตรัสไปทั้งนั้นนะ มีประโยชน์คุณค่าจริงๆเราจะไปคลุกคลีเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นพาล คนที่มีกิเลสมากในกลุ่มชนที่ คลุกคลียากเราก็ต้องมีอินทรีย์พละ จะไปคลุกคลีเกี่ยวข้อง ใครที่มีอินทรีย์พละก็ไปได้หรือยิ่งเรามี มิตรมีสหายมีเพื่อนไปด้วยเราจะไปคลุกคลีเกี่ยวข้องกับที่ที่มัน แม้สิ่งสัมผัสนี่มันร้ายแรงนะดุเดือดเราก็มีเพื่อนช่วยบ้างมีครูบาอาจารย์คอยระมัดระวังดูแลแนะนำด้วยมันก็รอด เอาล่ะเราก็รู้ว่าจะไปคลุกคลีเกี่ยวข้องอย่างไรแค่ไหนอย่างนี้เป็นต้น เพราะบุคคลสปายะต้องมีด้วยเสนาสนะมีสถานที่ ไม่ใช่ว่าเอาแต่สถานที่เงียบ ความสงบของพระพุทธเจ้าไม่สงบคือเงียบอย่างเดียว มันอาจจะไม่เงียบเลยซ้ำไปมีบทบาทการงานนี่เห็นมันมีเสียงพูดเนี่ยสปายะหรือเปล่าขณะนี้เนี่ย นะ เงียบพวกคุณไม่พูดกวน สงัดเงียบ ตอนนี้โอกาสของอาตมาพูดอาตมาบรรยายคุณก็ฟังได้ดีไม่สับสนไม่มีอะไรรกหูไม่มีอะไรสอดแทรกสบาย เงียบดี แต่เสียงที่พูดนี่ดังดีชัดดี ให้สาระดีพูดได้มากพูดได้เร็วด้วยนะพูดคล่องด้วยอะไรต่างๆนานา ก็ไม่เห็นจะผิดการสงบตรงไหนเลย สงบพาซื่อก็ หยุดพูด แบบฤาษีสุดโต่งนะ สถานที่เงียบก็เงียบจะไม่ได้มีเสียงไม่ได้ยินอะไร เงียบนิ่งสงบก็คืออย่าดิ้น กลางมือกลางไม้ก็ไม่ได้ขยับอะไรก็ไม่ได้ไม่สงบ จริงถ้ามันมากเกินไปมันก็ไม่ดี มีสภาพแสดงสื่อนั่นนี่ มีมือมีไม้มีการพูดการจามีการขยับเขยื้อนนนนี่อะไรอะไรพอเหมาะพอดีมัชฌิมา ได้สัดได้ส่วนที่เป็นองค์ประกอบที่ประกอบไปได้สัดส่วนที่สื่อให้เราได้รู้พูดไปบ้างอะไรบ้างยกมือยกไม้บ้างพยักพเยิดบ้างมีหน้ามีตามีสีหน้าสีตาอะไรแล้วคุณก็เข้าใจได้ได้ประโยชน์อันนั้น ไม่ใช่ทำด้วยอารมณ์ แต่ทำด้วยการปรุงสร้างที่รู้ว่าอย่างนี้เป็นองค์ประกอบที่มันทำให้สื่อชัดเจน จะมีรูปมีแสงมีสีมีเสียงอะไรก็ได้ ไม่เกินการแต่อยู่ในเนื้อหาสาระพอใช้ได้เพราะว่าแต่ละฐานะของแต่ละคนเนี่ย ญาณปัญญามันก็ยังไม่ดี กิเลสมันก็ยังมี มันไม่มีสีชวนใจเลย มันรับไม่ไหวมันเหี่ยวเหลือเกินกลืนไม่ลง เสียงไม่มีน้ำเสียงอะไรจืดมารืดทืดเลยเย็นเย็นจะชวนหลับแล้วเราก็ขี้ง่วงอยู่ด้วยหลับเลยแน่ๆ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เราฐานะอย่างนี้จะมานั่งถ้าพวกคุณดีนะรื่นเริงในธรรมนะจิตสูงเอาแต่สาระเลยไม่ต้องไปมีสิ่งประกอบพวกนี้หรอกนะไม่ต้องเติมไปด้วยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรอกจับสาระได้เราไม่ต้องอาศัยอิงอาศัยพวกนั้นไม่ต้องมีอันนั้นไปกระใสเลย ภูมิคุณสูงอย่างนี้นะเทศอย่างนี้ให้คุณฟังคนเดียวก็ได้5 คน 6 คนถ้าเป็นอย่างนี้ภูมิอย่างนี้หมดเลยให้ฟังก็ได้ ไม่ต้องปรุงอะไรมากเขาก็ฟังได้ แต่นี่แต่ละคนเนี่ย นะปอมูลบ้างปออนุบาลบ้างอะไรมั่งมัธยมบ้างอุดมกันบ้างเนี่ย พูดแต่เนื้อคนนี้จืดจืดจืดคนนี้ทั้งโน้นหลับไปหมดแล้วจะได้เรื่องเหรอมันก็ต้องปรุงกันขึ้นมาให้เอาได้รับตั้งแต่ละฐานะมีน่นมีนี่ขนาดนี้ปรุงแต่งไปเอาตอนนี้เอาเย็นๆหน่อยตอนนี้เอาปรุงหน่อยใส่รสหน่อยพองั้นพอนี้สลับสับเปลี่ยนไป ไม่ต้องตายตัวแต่ก็รู้ฐานะถ้าพูดกับคนในฐานะอย่างนั้นควรจะทำอย่างนั้นพูดในคนหมู่กลุ่มอย่างนี้ควรจะพูดอย่างนี้ก็เอาก็ว่าไป บางทีก็เขาถือสาบ้างเราก็เอาเราถือสามากเราไม่ต้องไปทำอะไรมาก ถ้าไม่ถือสาก็พูดได้ แสดงอันนั้นอันนี้ให้มากมายขึ้นไปแล้วพวกเราก็ไม่มอมเมาด้วย รับได้ องค์ประกอบเท่านั้นเท่านี้ก็รับได้ สื่อชัดขึ้น เน้นน้ำเสียงหนักขึ้นแน่นขึ้นจริงจังขึ้นมันก็ชัดง่ายขึ้น ก็ดี อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยนะเราไม่รู้ว่าความสงบหรือความนิ่ง ความหยุด อะไรพวกนี้มันขนาดไหนเรียกพอดีพอเหมาะเป็นคุณค่าประโยชน์ก็กลายไปเป็นสภาพที่เลยเถิด นะ เพราะงั้นในเสนาสนะในบุคคลในธรรมะที่จะแสดงหรือแม้แต่ในอาหาร นี่กำลังปรุงในปรุงอาหาร อาหารนะที่ปรุงไปเนี่ยเป็นธรรมะนี่เป็นอาหาร เป็นธรรมาหารก็ได้เป็นอาหารธรรมดานี่แหละอาหารทางธรรม พูดนี่เป็นอาหารทางธรรม แล้วอาหารที่จริงนะมันไม่มีหรอกธรรมะธรรมาหารท่านไม่มีหรอกท่านมีกวลิงกลาหารมีผัสสาหารมีมโนสัญเจตนาหารมีวิญญาณอาหารเป็นอาหารทางวิญญาณ เป็นอาหารที่ มโนสัญเจตนาที่เจตนา ที่พยายามสร้างเป็นเจตนาสร้าง มโนสัญเจตนากำหนดลงไปสร้างโดยกำหนดลงไป มีเจตนาที่จะสร้างกำหนดลงไปจากจิตจากใจ ให้มันเป็นสภาพขึ้นมา เพราะจากเรากำหนดแก่เราหรือเรากำหนดแก่ผู้อื่น มโนสัญเจตนา มุ่งหมายให้มันเกิดอะไรคุณค่าประโยชน์อะไรต้องทำต้องปรุง ต้องสร้าง เสร็จแล้วคุณก็ไปเกิดผัสสะ ผัสสะแล้วคุณก็ รับเอาเองทีนี้กรองเอาเอง พิจารณาเลือกเฟ้นเอาเอง วิเคราะห์วิจัยเอาเอง คุณก็ได้ผัสสะนั้นไปแล้วก็เป็นอาหารที่คุณกรองเอาไปเอง เป็นผัสสะอาหาร กวลิงกลาหารคืออาหารนี่เดี๋ยวก็มัมแล้ว อันนี้ไม่ต้องอธิบายมาก อาหารคือคำข้าว อาหารคือคำข้าวข้าวสุกขนมสดเป็นต้นไม่ใช่ข้าว อาหารคือคำข้าวคือข้าวสุกกับแกงเนื้อไม่ใช่นะไม่เคยมีในพระไตรปิฎก นะ อาหารนะกวลิงอาหารข้าวสุกขนมสดมีแต่ข้าวสุกขนมสดยกตัวอย่างก็ข้าวสุกขนมสดท่านว่างั้นนะ แปลกันมานะจากพระบาลีนะ ไม่เคยมีเลยว่ากวลิงกลาหารอาหารคือข้าวสุกกับแกงเนื้อหรือยำไก่อะไรไม่มี ไม่เคยมี จริงๆ ทำได้เนี่ยเรียนนี่ก็เรียนพระบาลีมาเยอะใช่ไหม ข้าวสุกขนมสดทั้งนั้นน่ะ นะไม่มีแล้วข้าวสุกกับแกงเนื้อแกงไก่ไม่มี ไม่มี นะ เพราะอาหารคือคำข้าวก็ละไว้ละอันนี้ก็เราเรียนกันอยู่แล้วนะศึกษากันอยู่แล้วพิจารณากันอยู่แล้วเพราะงั้นเรื่องอาหารนี้จะเป็นอาหารสปายะเป็นอาหารอย่างในวัดนี่เป็นอาหารปรุงแต่งประมาณนี้ก็หลายผู้หลายคนก็ปรุงแต่งให้บ้าง อย่างของอาตมาก็ปรุงแต่งน้อยลงไปหน่อย มีถึงอย่างนั้นก็คนไม่รู้ก็เอาปรุงแต่งมามากหรืออยากจะให้อาตมากินปรุงแต่งก็เอามาบ้างเหมือนกันนะอาตมาก็ฉลองศรัทธาบ้างกินบ้างไม่กินบ้างอะไรก็ตามควรนะ แต่จริงๆแล้ว ผู้ที่ยิ่งปรุงแต่งน้อยหรือปรุงแต่งอยู่ในระดับที่จะต้องฝืนต้องอดทนต้องศึกษาอย่างนั้นก็พอเหมาะพอสม ต้องตั้งตนอยู่ในความลำบากไม่ใช่กินอาหารที่โอ้โหต้องใจกิเลสไม่ใช่ต้องใจสดๆไม่ใช่ต้องใจสะอาดนะต้องใจกิเลสแหม อร่อย ไอ้อย่างนั้นก็อาหารมันบำเรอกิเลสเพราะอาหารก็ต้องกินอย่างเรามีตบะ หรือว่าเรามีศีล มีตบะนี่แหละ มีตบะหรือมีธุดงควัตรเราจะกินนั้นนั้นจะกินนี่อย่างพวกเราตั้งใจเราจะไม่กินอาหารปรุงแต่งขนาดนั้นเราจะไม่กินอย่างนั้นเราจะไม่กินนั่นนี่จะไม่กินขนม จะไม่กินน่นกินนี่อะไรหรือของที่เราชอบเรา ติดเราก็ละเว้นมันซะไปกินอย่างอื่นแทนซึ่งมันมีธาตุอาหารที่เหมือนกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เราก็ต้องศึกษาไปนะอันนี้มาพูดถึงผัสสะอาหารพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือผัสสะในใจ นะผัสสะในใจเขาเรียกธรรมารมณ์แต่ทางนอกนี่เขาเรียกโผฏฐารมณ์ มันผัสสะทางในทางนอกก็แล้วแต่ เราก็ต้องเรียนรู้เท่าทันในผัสสะเหล่านั้น เมื่อเรียนรู้แล้วเราก็กรองเอาวินิจฉัยเอาเลือกเฟ้นเอาวิจัยเอา เราก็จะได้อาหารเพราะเรามีปัญญาในการรับอาหารที่เป็นผัสสะ คุณจะได้ผัสสะที่ดีสิ่งแวดล้อมมันมีผัสสะ เป็นผัสสะให้แก่เรา เพราะอยู่ที่นี่เนี่ยนะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็ไม่จัดจ้าน มันก็สงบสงัดดีพอใช้ไปข้างนอกหวือหวา ถ้าคุณอ่อนแอคุณอยู่ข้างนอกหวือหวามันดูดคุณไปวันวันหนึ่งคุณไม่รู้หรอก คุณถูกดูดไปแค่ไหน เพราะฉะนั้นเสนาสนะที่มีหมู่ดีมิตรดีสหายดีมีผัสสะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ทั้งนอกทั้งใน มีแต่สิ่งที่เป็นสาระหรือมีแต่สิ่งที่ไม่จัดจ้านมีแต่สิ่งที่ไม่ดูดลงไปหากิเลส มันก็เป็นทางโปร่งพระพุทธเจ้าท่านเรียกทางโปร่งประดุจสังขัดโดยส่วนเดียว อยู่ในวัดในวาอยู่กับ นักบวชมายิ่งมาบวชเลยงี้ยิ่งดีใหญ่เป็นทางโปร่งทีเดียว มันก็เป็นอาหารที่ดี มีผัสสะที่ดี เสร็จแล้วก็ยังมีมโนสัญเจตนาที่ดีจากสัตบุรุษจากครูบาอาจารย์จากมิตรสหาย เป็นมโนสัญเจตนาที่ดี นะเป็นความปรารถนาดีจากใจ นะ เอ๊ะแปลได้ไหมมโนสัญเจตนา นะเป็นความปรารถนาดีจากใจมันน่าจะแปลได้อย่างนั้นเลยจริงๆนะเป็นอาหาร เพราะความปรารถนาดีจากใจเราปรารถนาดีต่อตน แล้วก็มีมโนสัญเจตนาหารของเราตั้งใจเราเจตนาที่เราจะประพฤติปฏิบัติมีศีลมีธรรมมีตบะอะไรก็เป็นมโนสัญเจตนา มีอาหารที่ดีได้รับเรียนรู้แล้วเราก็มีเจตนา ผู้อื่นมีมโนสัญเจตนา มีมโนสัญเจตนาอาหารคืออาหารที่เป็นความ ปรารถนาดีจากใจก็ตั้งกำหนดออกมาแก่กันและกันมีโน่นมีนี่มีนั่นมีนี่ติงเตือนกันมีสัลเลขธรรมมีการ ติงเตือนกันนะ มีการขัดเกลากันบ้างมีการแนะนำกันบ้างมีอะไรอะไรก็ตามเจตนา ช่วยกันสร้างกุศลละอกุศล ก็มีแล้วจะมีนะมีจริงๆเกิดจากบุคคลเกิดจาก สิ่งแวดล้อม มันรวมอยู่ด้วยกันนี่แหละ รวมแล้ว นอกจากมีผัสสาหารมีมโนสัญเจตนาหารแล้วรวมแล้วมันก็เป็นธรรมะทั้งนั้น สถานที่ที่ดีก็ก่อให้เกิดธรรมะที่เป็นสัปปายะ บุคคลที่ดีก็ทำให้เกิด ธรรมะที่เป็นสัปปายะ ให้เกิด ผัสสะ ให้เกิดมโนสัญเจตนา ที่ดีขึ้นมา สุดท้ายแม้แต่วิญญาณอาหาร อาหารที่จะเกิดทางวิญญาณนี่แหละสำคัญ อาตมาแน่ใจว่าพวกเราเนี่ยแต่ละวันแต่ละคืนนี่พยายามที่จะสร้างอาหารทางวิญญาณกันมาก เพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยกับวลิงกลาหารนี่กินมื้อเดียวก็เลิกกันไปน้ำเปรี้ยวน้ำหวานโน่นนี่ไม่เล่น ชีวิตของเราอยู่ได้แล้วพอสันโดษแล้วพอใจแล้วกินวันหนึ่งมื้อหนึ่งน้ำเปรี้ยวน้ำหวานอะไรไม่ที่นี่ดี คนอื่นขึ้นยังไม่พอไม่อะไรคุณก็ไปหาเอาที่อื่น ที่นี่ไม่ ฝึกหัดกันจนกระทั่งลงตัวเรียบร้อย มันก็ไม่วุ่นวายมันก็ไม่เดือดร้อนมันก็ไม่มีอะไรยั่วยวนแล้วมันก็ ลดละมักน้อยสันโดษได้อย่างดี วิญญาณคุณได้ รับการกล่อมเกลามา วิญญาณได้อาหารที่ขัดเกลามาจนกระทั่งกลายเป็นวิญญาณบริสุทธิ์ กลายเป็นวิญญาณสะอาดจากกิเลสขึ้นมาได้ในแง่ของอาหารการกินในแง่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในอาหารของกิน ในแง่ของผัสสะ ก็ผัสสะไปผัสสะไปเพื่อขัดเกลาให้วิญญาณสะอาดบริสุทธิ์นั่นเอง ผัสสะต่างๆก็รับเป็นอาหารเป็นเครื่องอาศัยหรือเป็นเครื่องขัดเกลา ขัดเกลาไปเรื่อยๆลดละไปเรื่อยๆ มีมโนสัญเจตนาหารแก่กันและกันมันก็สัมพันธ์กันหมดเลยแม้แต่กวลิงกลาหารผัสสาหารมโนสัญเจตนาหารวิญญาณอาหารมันก็ เป็นสมังคี เกี่ยวเนื่องกันสัมพันธ์กัน เอื้อต่อกันและกัน เกิดความเจริญเกิดสัปปายะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมทีนี้เมื่อวานนี้อาตมาว่าปฏิบัติธรรมที่ไหน คำตอบว่าปฏิบัติธรรมที่ตัวเราเองอยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติได้วันนี้ขยายขึ้นว่าไอ้ที่เราจะอยู่ที่ไหนนั่นก็ควรจะเป็นที่อยู่ที่เป็นเสนาสนะสัปปายะ นั่นแหละปฏิบัติธรรมที่นั่น ก็ควรจะมีบุคคลสัปปายะนั่นละที่นั่นละ ให้มาก ก็ควรจะมีอาหารสัปปายะ ควรจะมีธรรมะสัปปายะ เป็นสัปปายะสี่ นอกจากที่ตัวเรานี่แหละแล้วก็มีสัปปายะสี่ด้วย เป็นที่ที่ควรปฏิบัติธรรม นี่เขาพยายามเจาะในตัวปฏิบัติให้ชัดๆเพราะคุณจะอยู่ที่ไหนเมื่อไรก็ปฏิบัติธรรมได้ แต่ถ้ามาพบสัตบุรุษบ่อยๆมาวัดมาวาได้ฟังธรรมบ่อยๆก็แน่นอน ก็เป็นวุฒิสี่เป็นจักรสี่ของคุณเองเจริญ มาได้มาอยู่ในสถานที่อย่างนี้มีปฏิรูปเตสวาโซ อยู่ใน เสนาสนะอันดีมีบุคคลอันดี มีอาหารอันดีมีธรรมะอันดีก็แน่นอนก็ยิ่งเจริญใหญ่ มันก็เป็นจริงแต่ถ้าเผื่อว่าโอกาสของเราไม่มีมากขนาดนั้นเราก็พยายามเอาแต่เรามีตัวปฏิบัติอยู่ไหนเราก็ปฏิบัติ อยู่ในวัดก็ปฏิบัติมีเพื่อนดีมิตรดีก็ปฏิบัติแม้เพื่อนรอบตัวเราเป็นคนร้ายเราก็ปฏิบัติ ให้ได้ ตามบุญบารมีของคนตามโอกาสของคน เอาละสำหรับวันนี้ได้เน้นจุดสำคัญสู่กันฟังแล้วเฉพาะในเรื่องตัวการปฏิบัติอยู่ที่ไหน การปฏิบัติธรรมอยู่ที่ไหน จะตั้งชื่อเรื่องอันนี้ก็ได้การปฏิบัติธรรมอยู่ที่ไหน ก็เป็นอันว่าได้ขยายความกันพอสมควรแล้วมันก็อยู่ที่เรา อยู่ที่ไหนก็ได้ในสถานที่ที่ไหนก็ได้เราอยู่ที่ไหนเราก็ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น เอวัง